สำนึกผิดแล้วแล้วก็ มันก็ ไม่รู้ว่าจะขอโอกาสทำไมเพราะว่า เรา เราเราแก้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็แบบอย่าสาบหนูเยอะ <laughs> หนูหนูเข้าใจแล้ว <laughs> ประมาณนั้น
คือ อย่าด่าเยอะหนูสำนึกไม่ทัน
ใช่ สำนึกไม่ทันแล้ว
คนใดก็ตามที่มีการครอบครอง
ไม่ได้ดูดแล้วเลิกแล้วจ้า
แต่มันมันมีภาพไปแล้วไง
มันมันเป็นปีที่แล้ว
ใช่ครับ
มันมีภาพที่ลงไปแล้วใช่ไหม
ก็
ปีที่แล้ว
เดี๋ยวน้องเขาจะหาไปซ้ำเติมเรา
ใช่อย่าเพิ่งซ้ำเติมหนู
แต่แต่
ไม่ได้ซ้ำเติมมันเป็น
ตอนนี้เยี่ยวไม่ออกแล้วเนี่ย
ความผิดมันมี บุคคลใดก็ตามที่ครอบครองแล้วก็มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนครับ
อืม จ้ะรู้แล้วจ้ะครับโอเคจ้ะ
ตามพรบศุลกากร
โอเคค่ะ
คือโอเคก็ในมุมพี่เองในฐานะที่วันนี้น้องมาออกนะพี่ฝากน้องไว้แค่นิดเดียวพี่ไม่รู้หรอกว่าวันนี้ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นน้องจะได้มงหรือไม่ได้มงพี่ไม่รู้
อืม ค่ะ
นะครับจะได้กลับคืนมาไหมอันนี้พี่ตอบไม่ได้แต่วันนี้สิ่งที่น้องได้คือน้องได้แสงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าเอาแสงนี้ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรอีก
อืม
ค่ะขอบคุณมาก
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับมาทำลายน้องอีก